คุณผู้ชมครับอาชีพดั้งเดิมและยังคงเป็นอาชีพหลักของคนบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีก็คือการทำประมงแบบพื้นบ้านก็คือทำกันแบบเล็กๆบางครอบครัวเนี่ยเน้นการจับกุ้งบางบ้านก็เน้นจับปูบางบ้านก็ทำกระชังปลาแบ่งสรรปันส่วนกันไปเอาไปแบ่งเพื่อนวงเพื่อนบ้านกินกันอิ่มหนำสำราญส่วนเรื่องของความสดอร่อยของสัตว์ทะเลที่จับได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปห่วงแหมไม่ต้องกังวลเลยครับของเขาเนี่ยมันแน่นอนชัวร์ส่วนของฝากประจำหมู่บ้านที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับก็คือกุ้งแห้ง
น้องล้อสวัสดี
น้องล้อสวัสดีครับ ปกติกุ้งแห้งเราต้องเล็กๆไม่ใช่เหรอ
ตัวจิ้วจิ้ว
ดีๆตัวใหญ่ค่ะ
ที่นี่เรากุ้งใหญ่ทำ
ค่ะ
ทำไมมันถึงอร่อยคะ
เขาเราล้างกับน้ำจืดค่ะ แล้วทำความสะอาด2 ครั้ง แล้วถึงจะมานึ่งครึ่งชั่วโมง
จ้ะ
เอามาตากอีก3 แดด แล้วถึงจะตี
จ้ะ
เดี๋ยว
3 แดดเลยเหรอ
น้ำ สามแดดคืออะไร
3 วันค่ะ
หยิบกินได้เลยปะ
ได้ค่ะ
พี่บ๊อบบี้ขาจะบอกให้พี่บ๊อบบี้รู้ว่าขาวๆอย่างนี้แหละเป็นกุ้งแห้งที่ปลอดภัยที่สุดรู้ป่ะ
เชิญเลยค่ะ
กินทั้งตัวเลย
ใช่ไหมพี่เลาะอ้าวนี่ยังไม่เสร็จนะพี่บ๊อบบี้ยังต้องไปเอาเปลือกออกก่อน
ยังค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีวิธีนึ่งเดี๋ยวจะตากให้ดูค่ะเราได้วัสดุดิบมาแล้วเราล้างสะอาด2 น้ำ แล้วเราก็มานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ไปตากค่ะ
แม่จ๋าอันนี้คือแดดแรก
ค่ะนี่กุ้งสด10 กิโลนะคะได้กุ้งแห้ง1 กิโลค่ะ นี่ไซส์เล็กค่ะ
อันนี้ไซส์เล็กอันนี้
ค่ะ
โอ
ไซส์ไหน
อันนี้ไซส์ก้ลางอันนี้ไซส์โตค่ะ
อันนี้ไซ ส์โตสุดนะแม่เนาะ
ค่ะนี่เลยค่ะ
ราคาก็จะแตกต่างกันไปเอาไซส์โตก่อน
ค่ะ 1,800ค่ะ
ต่อกิโล 1,800 บาท
ค่ะ
ตรงกลาง
1,600ค่ะ 1,500 ค่ะ
1,400 1,500
ค่ะ
โอ้แม่
อร่อย
ถ้าแม่ขาย 2,000 หนูก็จะซื้อ
อร่อยไหมคะ ค่ะ
อร่อย
ไม่แข็ง
ค่ะกรอบ
ไม่เค็ม
ค่ะ
มันต้องอย่างนี้
เอ็งเอากุ้งมาจากไหนอ่ะ
มาจากในนาค่ะในนากุ้งค่ะ
เลี้ยงไว้ไหม
เลยแบบนี้ในทะเลเหรอ
เขากุ้งธรรมชาติเลยทะเลด้วยค่ะ
กินหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
นี่
ชิมไปชิมมาชิมไปเป็นกิโล
คู่เลิฟจ๋าหยุดหม่ำสักแวบหนึ่งดีไหมครับคืออย่างนี้มาช่วยพี่เราะทำกุ้งแห้งกันก่อนนะครับแหมกุ้งที่ตากครบ3แดดแล้วนั้นต้องกระเทาะเปลือกออกก่อนด้วยวิธีการแบบนี้ครับ
เวลาเราจับถุงนะคะ
แค่นี้
ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
เออทำไปทำไป
ใช่ใช่ค่ะ
เอองั้นอะทำไปทำไป เออดีฉันจะเฮ้ยจะมาตีลงฉันทำไมเรา ป่าโอ๊ยแม่บอกให้ไปตีตรงนู้นจะมาตีตรงนี้ทำไมเล่า
เสร็จยัง
ยังค่ะ
กี่ครั้ง
ตีไปอีกหน่อยค่ะ ตีเพื่อให้เปลือกมันออกค่ะ
แม่
และเดี๋ยวเราก็เอามาวิธีร่อน
แล้วก็ค่อยมาล่อนออก
ค่ะ
แต่ทีนี้กุ้งข้างในมันไม่หักหรือ
ไม่หักค่ะ
เพราะเราไม่ได้ตีแรงเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อต้องมีเหวียงหน่อย
ค่ะ
พี่ว่าพี่แกดูนะฉันฝัดนะลีลาฉันอะเหลือกินเลยจะบอกให้
กุ้งเราไม่ใส่สีไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะธรรมชาติล้วนๆราคามาถึงแพงค่ะชิมอันนี้อร่อยกว่าในนู้นอีกเพราะมันโดนแดดแรกๆมันจะกรอบกว่านี้ค่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
ทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาหลายปีแล้วค่ะ
จริงด้วย
ค่ะ
อร่อย
อร่อย ผมชอบกินตำมีเผือกอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอทั้งเปลือกเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบีดีนะมีแคลเซียมนะบ๊อบบี้นะ
ค่ะ
แล้วเปลือกเอาไปทำอะไรไหมแม่
เปลือกเอาไปขายค่ะเขาไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
ค่ะ
โอ้ my god นี่เป็นของฝากสุดแสนจะเลอค่าอมตะจากหมู่บ้านไร้แผ่นดินเลยทีเดียวนะครับ เดินเที่ยวกันมาพักใหญ่ๆ หิวแล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็รู้ใจคุณเลยตลอดเวลาเพราะว่ากินตลอด <laughs> กลับมาที่โฮมสเตย์ด่วนน้องโน้ตเนี่ยจัดมื้อใหญ่ สุดแสนอลังการไว้รอแล้วล่ะครับ
นี่ครับ
แบ่งที่
โน้ตฆ่าพี่ให้ตายเลยดีกว่า อาหารที่เตรียมขนาดนี้เนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นมาก็จะได้กินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม500 บาท
นี่ 1,500 บาท
500
ใช่ครับผมใช่ครับ
กินแบบนี้เหรอ
อันนี้ก็จะมีเป็นปูไข่ปูมันปูกล้ามปนกันอยู่ครับ
ปู
แล้วอันนี้ล่ะปลา
อันนี้ปลากระพงสามรสอันนี้ปลากระพง
สามรส
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
น้ำปลาอ่ะใช่ครับผม
อันนี้เป็นกุ้ง
อันนี้กุ้งดำลายเสือทอดกระเทียมอะ
นี่แต่โน้ตเขาบอกปลาอันเนี้ย ชื่อว่าปลากระบอก
ปลากระบอกไข่ครับ
ปลากระบอกไข่ซึ่งมีอยู่แถวนี้เลยทั้งหมดเนี่ยหาเอาแถวนี้
ครับผม ทั้งหมดนี่ก็หาเอาแถวนี้เลยครับผม
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเริ่มสับสนเลยและอันนี้ก็เป็น
แกงส้มปลากระบอกไข่ครับผม
นี่เติมไม่อั้นอันไหนอ่ะ
ทุกอย่างครับผม
อาจจะกินไข่ละมาลองดู
เนี่ย คุณผู้ชมนี่ ขอบอก
เขาบอกอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดขอบอกว่าใหญ่มาก
<laughs> สดไหมสดไหม
สดมากพี่บ๊อบบี้จะบอกให้เดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่ามันอร่อยแค่ไหนเราควักมาตรงนี้เลยนะไข่ไข่นั้นเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตักกิน
แบบนี้
ชอบชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เราต้องเห็นกันเยอะมาตลอดทัวร์กันนะที่เลิฟ
เอ็นดูโน้ตนะสำหรับอายุแค่นี้
ครับ
คิดเหมือนผู้ใหญ่
ชม
ครับผม
วางแผนครอบครัวยังไง
มันเริ่มมาไงอ่ะ
ผมเองทำงานตั้งแต่อายุ14ครับผมเป็นลูกจ้างเขาก็ทำมาหลายงานแล้วครับแล้วก็มาลงที่งานเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ใครเป็นตัวอย่างตอน โน้ตเป็นเด็ก
คือผมเองเป็นคนที่อยากมีชีวิตที่สบายในอนาคตนะครับคือ
ครับ
อืมอืมอืม
เราเรียนด้วยเราทำงานด้วยเรายอมเหนื่อยตอนนี้แต่เราจะไปสบายตอนหลัง ครับ
คิด คิดเก่งนะ
<laughs> ครับ
อืมแล้วแฟนอ่ะถามแฟนดิแฟน
แฟน แฟนมาเจอที่ไหน
แฟนก็ เราเป็นเพื่อนมากันมาก่อนฮะแต่เราก็เริ่มรู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมครับผม
โอ
มัธยมต้น้ 7 ปีแล้วฮะ7 ปี
อืม
รู้สึกแปลกๆนะมาตอนมาหาแฟนที่นี่
ตอนแรกๆก็ ชอบที่นี่มากฮะเมื่อตอนที่ยังไม่มีโฮมสเตย์ก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุกอย่างจะเงียบหมดแบบไม่มีเสียงเรือวิ่งฮะตอนกลางคืนที่เนี่ยจะเงียบมากครับ3
ครับ
ทุ่มก็จะปิดไฟกันหมด
เออเออ
ทำให้ดูแบบเห็นดาวเป็นที่มาของชื่อฮะ
ทะเลดาว
จะเห็นดาวเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ
วางอนาคตตัวเองยังไงพอมีลูกแล้วอนาคตเปลี่ยนไปไหม
ใช่
ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ฮะผมเรียนอยู่ในชั้นปี 4ที่ราชภัฏลำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรีครับผม
เออ
ก็กะว่าเราเริ่มสร้างตรงนี้พอเราเรียนจบมาเราก็จะอยากบริหารแล้วก็
ขยายต่อ
ขยายต่อไปในทิศทางที่ดูแล้ว
ตบมือให้เลยบ๊อบบี้ตบมือให้เลยนี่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 
ครับ
เนาะ
เก่งมาก
ถ้าจะขยายนะ
อ่า
คิดว่าโน้ตขยายความรู้อันนี้ให้เด็กต่อไปอ่ะ
ครับ
นะ
ใช่ใช่
ให้สอนในโรงเรียนหรืออะไรแบบนี้
เออเออ
แต่เมื่อมาฝั
เอาความสำเร็จของเราไปสอนให้เด็กๆเขาจะได้
ง ใช่
ครับ
มี inspiration
แต่ลองใจ
อืม
ใช่ไหม
นะครับผม
<laughs>
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจ
ครับ
นั่นแหละ
อืมอืมอืม
โอ้แม้จะมีลูกแล้วโน้ตก็ยังเรียนหนังสืออยู่ไม่ทิ้งเด็ดขาดโน้ตบอกว่าเรื่องเรียนสำคัญมากและสามารถนำมาต่อยอดกับงานที่ทำอยู่ได้อีกทั้งการเรียนนั้นเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าโน้ตมีความตั้งใจและรักดีขนาดไหนช่วงหน้าโน้ตจะพาคู่เลิฟไปให้อาหารเหยี่ยวกลางทะเลว้าว
ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
เออทำไปทำไป
ใช่ใช่ค่ะ
เอองั้นอะทำไปทำไป เออดีฉันจะ เฮ้ยจะมาตีตรงฉันทำไมเรา ป่าโอ๊ยแม่บอกให้ไปตีตรงนู้นจะมาตีตรงนี้ทำไมเล่า
เสร็จยัง
ยังค่ะ
กี่ครั้ง
ตีไปอีกหน่อยค่ะ ตีเพื่อให้เปลือกมันออกค่ะ
แม่
และเดี๋ยวเราก็เอามาวิธีร่อน
แล้วก็ค่อยมาล่อนออก
ค่ะ
แต่ทีนี้กุ้งข้างในมันไม่หักหรือ
ไม่หักค่ะ
เพราะเราไม่ได้ตีแรงเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อต้องมีเหวียงหน่อย
ค่ะ
พี่ว่าพี่แกดูนะฉันฝัดนะลีลาฉันอะเหลือกินเลยจะบอกให้
กุ้งเราไม่ใส่สีไม่ใส่สารอะไรเลยนะคะธรรมชาติล้วนๆราคามาถึงแพงค่ะชิมอันนี้อร่อยกว่าในนู้นอีกเพราะมันโดนแดดแรกๆมันจะกรอบกว่านี้ค่ะ
จริงเหรอ อ๋อ
ป้าทำมากี่ปีแล้ว
ทำมาหลายปีแล้วค่ะ
จริงด้วย
ค่ะ
อร่อย
อร่อย ผมชอบกินตอนมีเผือกอ่ะ
ค่ะ
อ๋อเหรอทั้งเปลือกเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบีดีนะมีแคลเซียมนะบ๊อบบี้นะ
ค่ะ
แล้วเปลือกเอาไปทำอะไรไหมแม่
เปลือกเอาไปขายค่ะเขาไปใส่ปุ๋ยแล้วก็ไปเลี้ยงเป็ดค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ
ค่ะ
โอ้ my god นี่เป็นของฝากสุดแสนจะเลอค่าอมตะจากหมู่บ้านไร้แผ่นดินเลยทีเดียวนะครับ เดินเที่ยว
วิธีนึ่งเดี๋ยวจะตากให้ดูค่ะเราได้วัสดุดิบมาแล้วเราล้างสะอาดสองน้ำ แล้วเราก็มานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ไปตากค่ะ
แม่จ๋าอันนี้คือแดดแรก
ค่ะนี่กุ้งสด10 กิโลนะคะได้กุ้งแห้ง1 กิโลค่ะ นี่ไซส์เล็กค่ะ
อันนี้ไซส์เล็กอันนี้
ค่ะ
โอ
ไซส์ไหน
อันนี้ไซส์ก้ลางอันนี้ไซส์โตค่ะ
อันนี้ไซส์โตสุดนะแม่เนาะ
ค่ะนี่เลยค่ะ
ราคาก็จะแตกต่างกันไปเอาไซส์โตก่อน
ค่ะ 1,800ค่ะ
ต่อกิโล 1,800 บาท
ค่ะ
อ่ะตรงกลาง
1,600ค่ะ 1,500 ค่ะ
1,400 1,500
ค่ะ
โอ้แม่
อร่อย
ถ้าแม่ขาย 2,000 หนูก็จะซื้อ
อร่อยไหมคะ ค่ะ
อร่อย
ไม่แข็ง
ค่ะกรอบ
ไม่เค็ม
ค่ะ
มันต้องอย่างนี้
เอากุ้งมาจากไหนอ่ะ
มาจากในนาค่ะในนากุ้งค่ะ
เลี้ยงไว้ไหม
แบบนี้เนี่ยในทะเลเหรอ
เขากุ้งธรรมชาติเลยทะเลด้วยค่ะ
กินหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
นี่
ชิมไปชิมมาชิมมาเป็นกิโล
คู่เลิฟจ๋าหยุดหม่ำสักแวบหนึ่งดีไหมครับ คืออย่างนี้มาช่วยพี่เราะทำกุ้งแห้งกันก่อนนะครับแหมกุ้งที่ตากครบ3แดดแล้วนั้นต้องกระเทาะเปลือกออกก่อนด้วยวิธีการแบบนี้ครับ
เวลาเราจับถุงนะคะ
แค่นี้ แบบนี้
ชอบชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เราต้องเห็นกันเยอะมาตลอดทัวร์กันนะที่เลิฟ
เอ็นดูโน้ตนะสำหรับอายุแค่นี้
ครับ
คิดเหมือนผู้ใหญ่
ชม
ครับผม
วางแผนครอบครัวยังไง
มันเริ่มมาไงอ่ะ
ผมเองทำงานตั้งแต่อายุ14ครับผมเป็นลูกจ้างเขาก็ทำมาหลายงานแล้วครับแล้วก็มาลงที่งานเนี่ย
โอ้ ค่ะ
ใครเป็นตัวอย่างตอน โน้ตเป็นเด็ก
คือผมเองเป็นคนที่อยากมีชีวิตที่สบายในอนาคตครับคือเราเรียนด้วยเราทำงานด้วยเรายอมเหนื่อยตอนนี้แต่เราจะไปสบายตอนหลัง
ครับ
ครับ
คิดเก่งนะ
ครับ
แล้วแฟนอ่ะถามแฟนดิแฟน
แฟนมาเจอที่ไหน
แฟนก็ เราเป็นเพื่อนมากันมาก่อนฮะแต่เราก็เริ่มรู้จักกันตั้งแต่สมัยมัธยมครับผม
โอ
มัธยมต้น้ 7 ปีแล้วฮะ 7 ปี
รู้สึกแปลกๆนะมาตอนมาหาแฟนที่นี่
ตอนแรกๆก็ ชอบที่นี่มากครับเมื่อตอนที่ยังไม่มีโฮมสเตย์ก็ประมาณทุ่มหนึ่งทุกอย่างจะเงียบหมดแบบไม่มีเสียงเรือวิ่งฮะตอนกลางคืนที่เนี่ยจะเงียบมากครับ3
ครับ
ทุ่มก็จะปิดไฟกันหมด
กันมาพักใหญ่ๆหิวแล้วใช่ไหมล่ะครับก็รู้ใจคุณเลยตลอดเวลาเพราะว่ากินตลอด <laughs> กลับมาที่โฮมสเตย์ด่วนน้องโน้ตเนี่ยจัดมื้อใหญ่สุดแสนอลังการไว้รอแล้วล่ะครับ
นี่ครับ
แบ่งที่
โน้ตฆ่าพี่ให้ตายเลยดีกว่า อาหารที่เตรียมขนาดนี้เนี่ยหมายถึงว่าคนอื่นมาก็จะได้กินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม500
นี่ 1,500
บาท
500
บาท
ใช่ครับผมใช่ครับ
กินแบบนี้เลย
อันนี้ก็จะมีเป็นปูไข่ปูมันปูก้ามปนกันอยู่
ปู
แล้วอันนี้ล่ะปลา
อันนี้ปลากระพงสามรสอันนี้ปลากระพง
สามรส
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียม
น้ำปลาอ่ะใช่ครับผม
อันนี้เป็นกุ้ง
อันนี้กุ้งดำลายเสือทอดกระเทียม
นี่แต่โน้ตเขาบอกปลาอันเนี้ย ชื่อว่าปลากระบอก
ปลากระบอกไข่ครับ
ไข่ซึ่งมีอยู่แถวนี้เลยทั้งหมดเนี่ยหาเอาแถวนี้
ครับผม ทั้งหมดนี่ก็หาเอาแถวนี้เลยครับผม
ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
ไม่รู้จะไปทางไหนเลยเริ่มสับสนเลยและอันนี้ก็เป็น
แกงส้มปลากระบอกไข่ครับผม
นี่เติมไม่อั้นอันไหนอ่ะ
ทุกอย่างครับผม
อาจจะกินไข่แล้วมาลองเลย
เนี่ย คุณผู้ชมนี่ ขอบอก
เขาบอกอะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ดขอบอกว่าใหญ่มาก
<laughs> สดไหมสดไหม
สดมากพี่บ๊อบบี้จะบอกให้เดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่ามันอร่อยแค่ไหนเราควักมาตรงนี้เลยนะไข่ไข่นั้นเลยคุณผู้ชมแล้วก็ตักกิน
คุณผู้ชมครับอาชีพดั้งเดิมและยังคงเป็นอาชีพหลักของคนบางชันอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีก็คือการทำประมงแบบพื้นบ้านก็คือทำกันแบบเล็กๆบางครอบครัวเนี่ยเน้นการจับกุ้งบางบ้านก็เน้นจับปูบางบ้านก็ทำกระชังปลาแบ่งสรรปันส่วนกันไปเอาไปแบ่งเพื่อนวงเพื่อนบ้านกินกันอิ่มหนำสำราญส่วนเรื่องของความสดอร่อยของสัตว์ทะเลที่จับได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปห่วงแหมไม่ต้องกังวลเลยครับของเขาเนี่ยมันแน่นอนชัวร์ส่วนของฝากประจำหมู่บ้านที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับก็คือกุ้งแห้ง
น้องล้อสวัสดี
น้องล้อสวัสดีครับ ปกติกุ้งแห้งเราต้องเล็กๆไม่ใช่เหรอ
ตัวจิ้วจิ้ว
ดีๆตัวใหญ่ค่ะ
ที่นี่เรากุ้งใหญ่ทำ
ค่ะ
ไมมันถึงอร่อยคะ
เขาเราล้างกับน้ำจืดค่ะแล้วทำความสะอาด2 ครั้งแล้วถึงจะมานึ่งครึ่งชั่วโมง
จ้ะ
เอามาตากอีก3 แดดแล้วถึงจะตี
จ้ะ
เดี๋ยว
สามแดดเลยเหรอ
มัน สามแดดคืออะไร
3 วันค่ะ
หยิบกินได้เลยปะ
ได้ค่ะ
พี่บ๊อบบี้ขาจะบอกให้พี่บ๊อบบี้รู้ว่าขาวๆอย่างนี้แหละเป็นกุ้งแห้งที่ปลอดภัยที่สุดรู้ป่ะ
เชิญเลยค่ะ
กินทั้งตัวเลย
ใช่ไหมพี่เลาะอ้าวนี่ยังไม่เสร็จนะพี่บ๊อบบี้ยังต้องไปเอาเปลือกออกก่อน
ยังค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี